มีแต่เห็นบักแข็งๆออกไป
นั่นบ่
ทางนี้ตะกี้ก็ออกจังซี่ล่ะ
ไปทำจุดธูปเราก็หยอด
โอ้ฮะ
<laughs>
แล้วหนาทูบหนาเทียนนะเออให้จังครั้ง
กำลังระวังตัวนี้กันเลย
เสีย
นั่งไก่นั่งอยู่บ้านอยู่กันเนาะ
บอกเนี่ย
สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดี ผู้รักสมรักษาในถึงโขงเขตนี้ละที่ลูกหลานมื้อนี้ก็ ตลอดทั้งแม่นางธรณีเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภ เห็นพญาบึ้ง เพิ่นให้โชคให้ลาภให้เห็น อยากให้เห็นปาก เพิ่นอวยออกทางตะวันออกนะเพิ่นว่า มื้อนี้ก็ลูกหลานก็มาหลายมากหน้าหลายตาเนาะมาขอ เพิ่งพาอาศัยเนาะให้เจ้าที่เจ้าทางพญาบึ้งนี่จงนำโชคมาให้ลูกให้หลานเด้อ สาธุ
นั่นคิ้ว
โอ้เด้อ ให้ลูกหลาน จังไดก็ เอาออกมาให้รถให้เห็นไวๆเลยนะ
กำเติบลงไปรวด คนเดียวไหม
ลูกหลานก็บ่ฮู้หรอกว่าตัวใดมันตัวใด ตัวใดมันที่ออกที่เข้าก็ เอา
แต่ละไม้อ่อน
หยิบมาให้ลูกให้หลานเด้อ
ขันไม้อ่อนขันมันลงบ่เลิก เกียร์ลง ขอให้โอน ยอดไม้อ่อนๆเกียร์ลง ว้าว้า
โอ้ดีเจ้าบ่เฮ็ดจักเที่ย
หามันเศร้าดาวๆมา เนี่ย
โอ้ยคือตัวออกไปครับธรรมชาติบอกมันคือมักเป็นสุข
ต้องว่า
ก็จังว่ามันกินเลยเพชรมัน
ตอนนี้
เพิ่นว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภ
อ๋อขอหยา บ่ขอบ่เคยชิมไม่ไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายภาพมันก่อนแป๊บนะ โอ้แต่ภาพสวย
ถ่ายแม่ก็แล้วมันโอ้ยเขาโก้ซะวะ มันนี่โก้ขนาดซะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายภาพมันสิละ เยี่ยมมาก
เห็นบ่นะเห็นตัวมันบ่
เอาขึ้นมาตัวหนึ่งเอาขึ้นมาใบหนึ่งเลยนี่แปด